สีชมพู
สวัสสวัสดีลุงสิครับไหนสวัสดีลุงสิลูก
กระต่าย กระต่ายชื่ออะไรลูก
โอ้โหลูกสาว
กระต่ายชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรคะ ตุยตุยค่ะ
ตุยตุย
โอ้ย โอ้คุณแม่สวยมาก
ดูสิ
ยินดีด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์
มาลี เอ้า
โอเคจ้าไปจ้าเอากระตุยหล่นกระตุยหล่นโอ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย มาเรียนวิ่งแล้วลูก โอ้ยอย่าบูลลี่ร้าน
เสร็จแล้วให้โอบขึ้นไปแล้วก็เขียนตรงนี้กับ PR นู่นนี่นั่นก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยโยนไก่ออกมานะแล้วก็เดี๋ยวรอแล้วก็ซีนเพลงมาเปิดตัวแล้วค่อยประตูค่อยเปิดนะครับ พอเคลียร์แล้วประตูเปิดค่อยไปค่อยพับลงมาแล้ว แป๊บนึง จะถึงแล้ว จบแล้วนี่ค่ะ ไม่กี่นาทีค่ะ
ใช่
ตัวพร้อมนะคะ ไปครับ เข้าไปทางซ้ายมือครับตรงไปแล้วไปทางซ้ายครับ
และขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณมิวค่ะ
หยอย
และน้องมารินด้วยค่ะ วันนี้มาพร้อมคุณแม่เลย สวัสดีค่ะ แล้วแขกผู้มีเกียรติก็เกรงใจไม่กล้าปรบมือดังกลัวหลานตกใจ ปรบมือดังๆให้กับคุณแม่คนสวยและน้องมารีด้วยค่ะ มาหาป้าลูกเอาพี่เขามาฝากป้าก่อนไหม ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีคนสวย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่กัน ทุกคนคะเดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันนะเดี๋ยวป้าอยู่ด้วยนะลูกนะ เรามาเคาน์ดาวน์ให้กับมาม่ากันนะ5 4 3 2 1ค่ะ น่ารักมากเปิดตัวมาที่เราอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณมิวนิษฐานะผู้ก่อตั้งบริษัทมิวทริโกลจำกัดและผู้คิดค้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผงหัวปลี plus มัลติวิตามินแบรนด์มิวทริโกลค่ะ ตอนนี้เรียนเชิญคุณแม่คุณลูกถ่ายรูปกันก่อนนะคะ หมดลูกฝากล่องทับลูก ให้คุณแม่น่ารักมาก เดี๋ยวอยู่กับป้าคุยกับคุณแม่ด้วยกันไหมลูก เราอยู่ด้วยกันนะ เราอยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยว part ต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันค่ะ วันนี้อ่ะถ่ายรูปก่อนได้เดี๋ยวพี่โอปอจะต้องถามคุณมิวด้วยจริงๆแล้วการที่เราเปิดงานด้วยกล่องของขวัญนี้นะคะมีความหมายมารินมองกล้องลูกตกตะลึงในความงามของป้าใช่ไหม มองกล้องนะลูกนะมองไปเลยเป็นความตื่นเต้นใช่ไหมลูกมองกล้องนะ วันนี้นี่ คนดีพี่ที่ถือกล้องเขามีบอลลูนอยู่ข้างหลังเขา มารินมาลูก และการหลอกเด็กของเราอะนะ หลอกเด็กไงเอ่ย ลูกบอลลูกบอลลูนอยู่ข้างหน้าลูกมาเล่น น่ารักมาก และชอบความมืออาชีพของคุณมิวคือใช้มือพยุงหัวลูกและดันนิดนึงไปข้างหน้าแต่เป็นการล็อกแล้วอย่างแผ่วเบา เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ออก เดี๋ยววันนี้ป้าปอจะคุยกับแม่มิวนะคะ อยู่กับป้าไหม ร่วมพูดคุย อยู่กับป้าก่อนนะ เรามาร่วมเล่นกันบนเวที พี่มิวนั่งลูก อยู่ด้วยกันบนเวทีไหมคะ โอเค งั้นลูกนั่งเลย เดี๋ยวป้ายืนได้ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน มานั่งนี่มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่โอปอล์นะคะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ผมวันนี้ทำนานไหมคะ มารินทำผมนานไหม เพราะว่าติดกิ๊บหลายตัวเลยลูก มารินแบบ วันนี้ต้องถามแม่มิวก่อน เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
เรานั่งหรือเรายืนดีนะ
เรายังไงดีอะเนี่ย
เรานั่งหรือเรายืนดี หรือเรานั่ง หรือเรายืน เอาเรายืนก็ได้
เรายังไงเนี่ย
เพราะว่าถ้านั่งจะต้องมีให้ น้องจิ๋วของเราหนึ่งตัว มารินเป็น center เลยลูก มารินนั่งกลาง มารินคือผู้ที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้นะลูก ตั้ง คนเก่งอ่ะ แล้วเดี๋ยวป้ากับแม่นั่งประกบจะไม่มีวันตกลงมานะคะ เรานั่งประกบกันสุดชีวิต เดี๋ยวป้าจะต้องถามมารินด้วย แล้วก็ถามแม่มิวด้วย โอเคไหมคะ พี่มิว พี่โอปอแอบถามนิดนึง เมื่อกี้ที่เราเปิดตัวด้วยกล่องของขวัญ
ค่ะ
จริงๆมันมีความหมายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กล่องของขวัญนี้มันเหมือนเป็นของขวัญที่มิวมอบ
จากมิวสู่แม่ๆทุกท่านแล้วกันค่ะ เพราะว่าสำหรับตัวเองความที่เราแบบเป็นแม่ลูกสองเนอะเราก็เข้าใจว่า สำหรับแม่แล้วอะลูกก็คือสิ่งที่
อ๋ออยากเอาลูกบอลลูกนั้นให้แม่มิวใช่ไหมลูก
ค่ะ
อยู่ที่โต๊ะนะมะปางนะมะปางจะคอยดูแลลูกบอลนั้นให้ โอเคไหมลูก โอเค ได้
ฝากไว้ก่อนค่ะ ค่ะก็สำหรับมิว